คนฉลาดมีสามแบบคือ หนึ่ง คนฉลาดจริงที่ท่านเรียกว่าบัณฑิต สอง คือคนฉลาดไม่จริงแต่สำคัญตนว่าเป็นคนฉลาดท่านเรียกว่าพาลชน สาม คือคนฉลาดแต่ขาดคุณธรรมท่านเรียกว่าคนเฉโก หรือในภาษาไทยเรียกว่าคนจำพวกศรีธนญชัย วิธีวัดว่าใครคือคนฉลาดตัวจริงก็คือคนคนนั้นจะต้องรู้ว่าไม่มีใครฉลาดไปเสียทุกเรื่อง รวมทั้งคนฉลาดตัวจริงนั้นยิ่งฉลาดจะต้องยิ่งถ่อมตน เหมือนกับที่โสคราติสเคยพูดเอาไว้ว่าสิ่งเดียวที่ข้าพเจ้ารู้ก็คือรู้ว่าข้าพเจ้ายังไม่ค่อยรู้อะไร ขงจื้อมหาปราชญ์คนสำคัญของโลกก็พูดไว้ในลักษณะใกล้เคียงกันว่าการยอมรับว่าตนไม่รู้เป็นความสง่างามของความรู้ คมธรรมประจำวันนี้ก็คืออันคนโง่รู้ว่าตนคนโง่เขลา พอเรียกเขาว่าฉลาดเป็นปราชญ์บ้าง แต่คนโง่โอฉลาดปราชญ์นอกทาง ท่านเรียกอ้างว่าเขาโง่เง่าจริง